สวัสดีครับ พบกับผมคนจริงพระแท้อีกนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะครับ EP ที่ 1 2 3 4 ผมให้หลานผมเป็นคนทำให้ก็ยังไม่เป็นที่ ได้ตามใจคิดนะครับ วันนี้ก็มาให้อาจารย์ประเดิม ถ่ายทำให้นะครับใน EP ที่ 6 นะครับ EP ที่ 6 ผมจะพูดถึง ที่มาของพระผมกับพูดถึง พระสมเด็จของ พุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับในทัศนะของผมที่ค่อนข้างจะ เป็นจริงและก็สัมผัสได้นะครับ ผมจะพูดถึงที่มาของพระของผมก่อนนะครับที่มาของพระของผมคือ พรรคพวกให้มานะครับ เมื่อ ประมาณ ปี 40 กว่าๆพรรคพวกให้มาเป็นหีบนะครับพร้อมหีบด้วย ดังนั้น ไอ้เรื่อง ข้อสงสัยข้อพิพาทว่าพระสมเด็จมีจริงมีเท่าไหร่มีจำนวนมีปริมาณเท่าไหร่อะไรยังไงของใครแท้ไม่แท้ ผมก็ไม่ได้ ไปการันตีของคนอื่นนะครับแต่ผมจะการันตีเฉพาะของผมนะครับที่มีอยู่ พระที่ผมมีอยู่ก็ หลากหลายพิมพ์นะครับหลากหลายพิมพ์ มีตั้งแต่ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เชียงแสนพิมพ์สุโขทัยและก็พิมพ์อู่ทองนะครับ และก็ พิมพ์พระประธานนะครับ สีพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ในวงการพระเรียกสีพิมพ์นี้ว่าพิมพ์นิยมนะครับแต่ที่จริงและพิมพ์ใหญ่คือ3พิมพ์เชียงแสนสุโขทัยอู่ทองนะครับ ทีนี้ ผมมีพระ พิเศษอยู่ องค์หนึ่งนะครับ ผมดูจาก YouTube ของอาจารย์ปิ่นสันสิงหเสนีแล้ว ก็จับรายละเอียดได้ว่า พระ สร้างเมื่อต้นปี 2400 นะครับและก็ใช้แจก ใน งาน บูรณะพระปฐมเจดีย์ปีพ.ศ. 2403 นะครับคือพระองค์นี้ครับ คือพระองค์นี้ นะครับ ด้านหลังเป็นเจดีย์นะครับ ในหีบมีอยู่องค์เดียวนะครับ นอกนั้นก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระ ภาษาโบราณเขาเรียกปิดทองร่องชาติคือพระลงรัก ลงชาติลงรักปิดทองนะครับเกือบทั้งหีบ แต่มีเกือบทุกพิมพ์นะครับมีตั้งแต่พิมพ์ เชียงแสนนะครับพิมพ์เชียงแสน พิมพ์สุโขทัย นะครับพิมพ์สุโขทัย และก็พิมพ์ อู่ทองนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพิมพ์อื่นๆนะครับอย่างเช่น อันนี้ของวัดระฆังนะครับไม่ได้ไปเข้ากรุที่ วัดเกตชโยผมไม่เรียกว่าวัดเกตชโย นะครับผมไม่เรียกพระวัดเกตที่เขาเรียกกันพระวัดเกต อันนี้อยู่ที่วัดระฆังและก็อยู่ในหีบตลอด นะครับ และก็มีพิมพ์ เจดีนะครับพิมพ์เจดี พิมพ์ฐานแซม นะครับพิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูมนะครับพิมพ์เกศบัวตูม และก็พิมพ์ปกโพ นะครับพิมพ์ปกโพ และก็ พิมพ์ไกเซอร์นะครับ อ๋อ ไม่ลืมพิมพ์ไปพิมพ์คือพิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้เป็นพระที่ของวัดระฆังสวยมากนะครับพิมพ์เส้นได้สวยมาก ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับพระที่ผมมีมาโชว์ก็มีองค์พิเศษอีกองค์หนึ่งก็คือ พระสมเด็จคู่ นะครับพระสมเด็จคู่ พิมพ์เชียงแสนคู่นะครับหายาก นะครับ พระที่ผมมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ คือหนึ่งหีบผมไม่ได้นับว่า จำนวนเท่าไหร่นะครับดังนั้น พระของผมนี่ไปพิสูจน์มาประมาณ 3-4 แห่งแล้วนะครับและก็ คือผมไม่ได้เน้น พิมพ์นะครับผมไม่ได้เน้นพิมพ์แบบของไอ้ พระเครื่องพระบูชาไทย ผมเน้นอายุคือพระผมอายุ150ปีขึ้นนะครับมีอยู่องค์หนึ่ง161ปีเขาบอก160ปีบวกลบ ดังนั้น ถ้าใครต้องการเช่าบูชาพระจากผม นะครับก็มีเบอร์สำหรับติดต่อ2เบอร์นะครับ ก็ติดต่อมาผมไม่ได้ปล่อยเป็น ให้เช่าเป็นราคาเป็นหลายหลายล้านนะยกเว้นบางองค์ที่ผมหวง ผมก็จะปล่อยแพงแต่ทั่วไปคือพิมพ์ใหญ่ก็ไม่เกิน 500,000 นะครับ พิมพ์รองลงมาพิมพ์เล็กหรือเป็นพิมพ์อื่นๆที่ว่าเป็นพิมพ์ประกอบก็จะมาประมาณ 150,000 หรือแสนนึงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า พระผม ส่วนใหญ่นะบอกเลยว่าเป็นพระปิดลงรักปิดทองนะครับปิดทองร่องชาติก็ถ้าถามว่า ถ้าท่าน ต้องการ เช่าพระสมเด็จไว้สำหรับ บูชาก็ติดต่อมานะครับส่วนที่ผมพูดให้ ท่านฟังวันก่อนว่า พระสมเด็จตามตำรา พระสมเด็จของพุทธยานโตพรหมรังสีเป็นพระสมเด็จตามตำรา แต่พระสมเด็จตามตำรา ไม่ใช่พระของ สมเด็จพุทธยานโตทั้งหมดคือหลังจากพุทธยานโตท่านมรณภาพปี 2415 พระก็ยังถูกสร้างมาตลอดจนถึงปัจจุบันนะครับวัดระฆังสร้างพระมาไม่เคยขาดนะครับโดยเฉพาะหลังปี 2415 หลวงปู่คำพวกหลวงหลวงวิจารณ์อะไรพวกช่างหลวงก็สร้างพระออกมาเยอะแยะนะครับตาม รับสั่งของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าและก็พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ EP นี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ